น้อง บัวบานนะครับพลายบัวบาน ถ้า ยิงเข้า รับไปเลย หนึ่งแสนคะแน
เอ้
น
ย
จากแม่ FC นะครับหนึ่งแสนคะแนนนะครับนะนะครับน้องบัวบาน
วัวลูกวัว สุพจน์วิ่งหนีอะไรโกนะลูก
พลายบัวบานนะครับ เอาว่ายังไง
เฮ้ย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 
ครับรอลุ้นกันนะครับบอลสีพลายบัวบาน
เฮ้ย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  เข้าไปเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ฟันเครื่อง
เอามาแบ่งกันนะครับมาแบ่งกันนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
ดูคุณยายดูคุณยาย
ต่อไปนะครับ
ขึ้นแสนด้วยนะ
ทองคำนะ นะ ทองคำ ทองคำนะครับจากทีม
โอ้โห
ผู้จัดนะครับ รายทองคำ
สุดยอด
พร้อมนะครับทองคำ
เอ้ ยเขาต้อนรับลูกชายเขานะ เอาหัว คุณพ่อสุภเลิกให้ไปเลยสองหมื่นเย้